สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่เป็นเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาสำหรับธาตุลม ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ธาตุลมได้แก่ราศีมิถุนตุลกุมค่ะ วันที่ channel นี้ยึดตามแบบตะวันตก แอดมินดูแล channel จะแนบให้พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram Facebook ข้อความความรักและ Instagram ท่านใดสนใจเสริมพลังงานด้วยหินมงคลวัตถุมงคลกดติดตามได้เลยผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการค้า บางชิ้นอาจจะมีจำนวนจำกัดและมาเป็นรอบๆ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่ง การอ่านเป็นการอ่านโดยรวม เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสับกันได้ Time Frame คลาดเคลื่อน หัวข้อนี้สำหรับความรักที่เป็นประเด็น ไม่ใช่สำหรับคนโสด คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น หัวข้อของคุณอยู่ที่ สิบสอง ราศีและคลิปแรนดอมอื่นๆรับชมควบคู่ได้ทั้งแบบดั้งเดิมที่คุณเคยรับชมและตามแบบของ Channel เรา เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดู Energy กันหน่อยนะ หัวข้อนี้สำหรับความรักทั่วไปที่เป็นประเด็นโดยรวมจ้ะ คู่ไหนที่ห่างไปนานแล้วเขาไปมีใครใหม่เขาทำร้ายคุณ คุณไปดูหัวข้อคนโสดได้เลยค่ะ เอาละขอทราบ Main Energy ธาตุลม สิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยรวม Main Energy ว้าว Destiny โชคชะตาจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง แต่มันเป็นไปในทิศทางที่ทำให้คุณมีความสุข ประสบความสำเร็จนะ เป็น Energy ของความสุขความสำเร็จ Clarify หมายเลขสิบค่ะ ขอ Clarify หมายเลขสิบค่ะ ว้าว Three of Fire การตัดสินใจเลือก หรือว่าการรอคอยบางสิ่งบางอย่างคุณจะได้รับคำตอบนะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ที่จะถึง Energy ของการรอคอย แต่การรอคอยสิ้นสุดลงแล้ว คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟด้วยก็เป็นไปได้ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าเป็นยังไงนะ เรามาอัปเดตกันเลยค่ะว่าด้วยเรื่องของการรอคอยที่คุณจะได้รับชัยชนะประสบความสำเร็จนะ ทีนี้ energy เนี้ยบางท่านอาจจะเป็น long distance นะ คุณอาจจะดีลกับคนแดนไกลก็ได้ เดี๋ยวเรามาดู energy หลักของคุณ energy ตัวเขาตัวคุณ บทสรุป outcome ภาพรวมทั้งหมดนะ ขอดู energy หลัก main energy ของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ เป็น High Priestess คุณเฝ้ารอดูสถานการณ์อย่างเงียบๆ แล้วก็เป็นช่วงเดือนที่คุณค่อนข้างที่จะรู้สึกสงบอกสงบใจมากขึ้น สบายใจมากยิ่งขึ้นนะ มองเห็นความจริงในชีวิตได้มากยิ่งขึ้น ขอดู energy ตัวเขา ตัวเขาในเวลานี้เป็น Emperor อาจจะเป็นชาวต่างแดนจริงๆนั่นแหละนะ Justice อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ Temperance Reunion ค่ะ ขอดู Energy ตัวคุณค่ะ Energy ตัวคุณเป็น Page of Cups Shadow Dance ขออีกหนึ่งใบ Shadow Dance เป็นตัวแทนของ The Lover และ Soulmate นะ The Empress Empress Emperor ขึ้นคู่เลยค่ะนะ และ The Star และ Ten of Cups และสุดท้าย King of Swords ถ้ามีคำถามในใจว่า Story นี้จบหรือยังคะ บอกเลยว่ายังไม่จบจ้ะนะ แต่ High Priestess ออกมาบอกว่าคุณไม่ได้เป็นฝ่าย take action ค่ะ คุณอยู่นิ่งๆ เงียบๆ รอดูสถานการณ์ คุณสงบสงบอกสงบใจได้มากขึ้น เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่คุณรู้ใจตัวคุณเองมากยิ่งขึ้น คุณรู้แล้วว่าต้องการอะไรในความสัมพันธ์ และคุณรู้คำตอบในใจว่าคุณต้องการอะไรจากตัวใครคนนี้ที่เป็นประเด็นด้วยนะ ประเด็นปัญหายังไม่จบแน่ๆล่ะนะ ทีนี้ Energy Three of Fire อาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังตัดสินใจหรือลังเลใจในความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะ หรืออาจจะเป็น long distance relationship การสื่อสารไม่ดีอะไรใดๆก็ตาม การรอคอยจะสิ้นสุดลงนะ การ communicate มาถึงแน่ คุณอาจจะดีลกับ Emperor นั่นหมายถึงคนที่เขาค่อนข้างที่จะมีวุฒิภาวะสูง อายุมากกว่าคุณเยอะ หรืออาจจะสลับกัน แล้วก็เป็นคนไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึกมากมาย แล้วก็อาจจะเล็กๆ ก็คือมีอีโก้เล็กๆเนี่ย เขาก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นฝ่ายผิดนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะเขายึดถือเหตุผลของเขาเป็นหลัก Justice คุณอาจจะดีลกับคนที่หย่าร้างมาก่อนด้วยก็เป็นไปได้นะ แต่คนคนนี้ Justice ออกมาบอกว่าเขาจะมีความมั่นคงทางอารมณ์สูง และบวกกับ Emperor นั่นหมายความว่าค่อนข้างที่จะยึดถือความรู้สึกของเขาเป็นหลักเหมือนกันนะ ในความรู้สึกถ้ามันยังรู้สึกไม่แน่ใจไม่เต็มร้อยนะ คนคนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้ take action เยอะก็เป็นไปได้ ทีนี้ Justice ออกมาบอกว่าตัวเขาเรียนรู้แล้วว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ balance ไม่ลงตัวในความสัมพันธ์ เขามีส่วนที่ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันสะดุด แล้วก็กลายเป็นประเด็นปัญหาเกิดขึ้นนั่นเองนะ สิ่งที่เขารู้ก็คือนะคะ ปัญหาเกิดจากความไม่ balance นะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายให้เขามากไป หรืออาจจะสับกันได้มันไม่ลงตัวเอาซะเลย เหมือนกับเป็น karmic relationship ซึ่งตัวเขาเองก็รู้ดีว่าเขาทำให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น Temperance นะคะ เรียนรู้ Clear energy ใจสงบ ใจสบาย และมีเกณฑ์ติดต่อสื่อสารมาถึงคุณนะ เพราะ Temperance มันคือ energy ของการ reunion แต่การกลับมาหนนี้สิ่งที่เขารู้สึกก็คือ เขาจะต้องให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ มากนะคะ มากกว่าที่คุณให้เขาหรือเท่าเทียมกันนะ เพราะเขารู้แล้วว่าก่อนหน้านี้คุณเป็นฝ่ายที่พยายามที่สุดเหมือนกันนะ ในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มัน work นะคะ ทีนี้ตัวคุณเป็น Page of Cups คุณเริ่มมองหาสิ่งใหม่ๆ คุณเริ่มพยายามค่อยๆก้าวไปทีละก้าว move on ไปในแต่ละวัน โฟกัสมาที่ความรู้สึกของตัวคุณเองค่อนข้างเยอะ คุณอาจจะมีคนเข้ามาคุยนะ เป็นคนอายุไล่เลี่ยกันหรืออายุน้อยกว่าเป็นชาวธาตุน้ำนะ Energy the Lover ขึ้นตรงนี้นะ ในใจคุณเนี่ยอยากจะ move on แต่คุณก็ยังอาจจะนึกถึงเขาอยู่ นึกถึงเรื่องราวดีๆ ความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กัน ดังนั้นนะคะสอง vibration นี้ออกมาบอกว่า ถ้าเขากลับมาแล้วดีมากๆ อย่างที่ใจคุณมุ่งหมายเอาไว้ คุณอาจจะให้โอกาสเขาก็ได้นะ Ten of Wands ออกมาบอกว่าคุณไม่เอาแล้วนะ Toxic Drama หรืออะไรที่ไม่ชัดเจนหรืออีโก้เยอะๆ คุณจะตัดสินใจ move on ดังนั้น Energy ออกมาบอกว่าคุณจะพิจารณาดูเหตุการณ์โดยรวมค่ะนะ การกลับมาของเขาถ้ามันคุ้มค่าคุณอาจจะไปต่อ แต่ถ้ามันไม่คุ้มค่าคุณอาจจะ move on แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับรักครั้งใหม่ของคุณมากกว่านะตัวเขาจะ take action ยังไง Empress เขาคงจะไม่ยอมเสีย Empress ของเขาไปง่ายๆ The Star ออกมาบอกว่าการ reconciliation กำลังจะเกิดขึ้น เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาเพื่อที่จะดึง Empress หรือคู่หรือ Soulmate ของเขากลับเข้าไปในชีวิต และเขาจะต้องดูแลคุณอย่างดีด้วย นี่คือสิ่งที่เขาจะต้องทำ ถ้าผิดแผกแตกต่างไปจากนั้น มองดูโดยรวมแล้วตัวคุณคือ Ten of Cups นะคะ คุณจะตัดสินใจสานสัมพันธ์รักครั้งใหม่ จะมี New Love เข้ามาเป็นชาวธาตุน้ำ คนคนนี้ Energy อดอบอุ่นละมุนละไมมาก แล้วก็คุณอาจจะตัดสินใจเลือกคนคนนี้เป็นคู่ชีวิต เพราะ Energy ของ Life Partner ค่อนข้างมาแรง Shadow Dance ออกมาบอกว่ามันถึงทีคุณเหมือนกันนะ คุณอาจจะต้องอยู่ในช่วงของการตัดสินใจเลือกระหว่าง Emperor ของคุณนะคะ กับ Page of Cups ที่กำลังจะเข้ามาด้วยนะ King of Swords ออกมาบอกว่ามีเกณฑ์การตัดสินใจเด็ดเดี่ยวมากยิ่งขึ้นนับจากนี้นะคะ หรือก่อนหน้านี้คุณไม่ได้คุยกันหรือคุณบล็อก มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะพยายามหาช่องทางในการติดต่อสื่อสารกลับมา เพราะการรู้ใจตัวเองนี่แหละ รู้แล้วว่าในท้ายที่สุดเขาต้องการอะไรต้องการใครในชีวิต ดังนั้นนะคะ การรอคอยสิ้นสุดลง เขาอาจจะติดต่อมาแบบไม่คาดฝันไม่ทันได้ตั้งตัว และตัวคุณเองก็อาจจะได้เจอ new relationship แบบไม่คาดฝันไม่ทันได้ตั้งตัว การประสบความสำเร็จอยู่ตรงนี้ค่ะที่รัก และปฏิเสธไม่ได้ว่า Three of Fire คุณจะต้องตัดสินใจเลือกด้วยเห็นไหมคะ Energy ของการตัดสินใจเลือก Angel นั่งข้างมังกรทีเดียว แล้วก็มีไม้เท้านะคะ มีคาถาวิเศษนะ Energy ของ Abundance Things look very good ค่ะ ทุกสิ่งที่คุณต้องการอ่ะมันเข้ามาละ คุณผ่านพ้นช่วงเวลาของการอดทน คุณอึดมากทีเดียวแล้วหนนี้เป็นทีของคุณละ ตัดสินใจเลือกให้ดีนะจ๊ะ เลือกที่ชอบเลือกที่ใช่อย่างที่ผ่านบอกไปนั่นแหละนะจ๊ะ เอาละ การ์ด rune มีอะไรอยากที่จะบอกคุณนะ เกี่ยวกับ future ของคุณ ได้แล้ว Energy ของ Happiness ค่ะ ความสุขความสำเร็จ Passion นะคะ เออเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับความสุขความโรแมนติกในเรื่องราวของความรักมากๆเลยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของกุมภาพันธ์นี้นะคะ ดังนั้นตัดสินใจเลือกให้ดีตามความฝันของตัวคุณเอง ตามความสุขของตัวคุณเองเท่านั้นนะ เพราะมันถึงเวลาที่คุณก็ควรจะได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างที่ควรจะเป็นสักทีหนึ่งนะคะ เหตุการณ์อาจจะสับกันได้ผู้อ่านย้ำทุกครั้งชาวส่องอย่าโกรธผู้อ่านนะจ๊ะ Archangel Success ค่ะ Energy ของการประสบความสำเร็จอยู่ตรงนี้ คุณคาดหวังให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดี Energy ก็ออกมาบอกว่ามันจะเป็นไปที่คุณคาดหวัง หรือคุณคาดหวังอยากจะได้พบรักครั้งใหม่ที่ดี ผู้อ่านก็มองดูว่าก็มีทางเป็นไปได้อยู่ แต่ทีเนี้ยคนคนนี้เขาก็จะเข้ามาในชีวิตคุณพร้อมๆกันเหมือนกันดังนั้นนะคะ คุณสำเร็จแน่ละไม่ว่าจะเลือกหนทางไหน คุณก็จะต้องเลือกหนทางที่มันดีที่สุดสำหรับตัวคุณอย่างที่ผู้อ่านย้ำทุกครั้ง Kindness of Angel คะมีอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้าง ได้แล้ว Angel งดงามมากทีเดียวไหนดูซิ Energy ออกมาบอกว่า don't rely on other people to incite you เอาละค่ะ Energy ออกมาบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องวิ่งตามความรู้สึกใครนะคะ คุณไม่ต้องดึงใครเข้ามามีส่วนรับผิดชอบในตัวคุณ ความรู้สึกของใครคนคนนั้นเป็นคนรับผิดชอบค่ะ และความรู้สึกที่จะมีร่วมกันก็ต่อเมื่อคุณทั้งสองคนมีใจหนึ่งเดียวกันนะคะ การสานสัมพันธ์คู่รักมันจะต้องเกิดจากใจสองดวงอยู่แล้ว มันจะต้องไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เห็นแก่ตัวหรือว่าเห็นแก่ความรู้สึกของตัวเองจนไม่นึกถึงความรู้สึกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือโฟกัสไปที่ happiness yourself นะคะ แล้วก็ make it happen yourself ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นเป็นไปในทิศทางที่ดี ทำเพื่อตัวคุณและความสุขของคุณ โดยที่ไม่ได้เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ซึ่งผู้อ่านมองดูว่าคุณไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแน่ๆ หมายถึงคุณก็ไม่ได้ใช้ความรู้สึกของใครเล่นเป็นเกม ดังนั้นอยู่กับใครแล้วมีความสุขเลือกสิ่งนั้นแล้วก็ไม่ต้องรู้สึกผิด ถ้าคุณจะต้องตัดสินใจนะคะ ตัดใครออกจากชีวิต เพราะในท้ายที่สุดคนทุกคนก็จะต้องมีหนทางไปนะคะ มีหนทางที่ใช่ มีอะไรหลายๆอย่างในชีวิตที่เหมาะสมกับตัวตนของเขาและของคุณ รักและเป็นกำลังใจให้ธาตุลม พบกันใหม่ในครั้งหน้าขอความรักคุ้มครองคุณเสมอ สวัสดีค่ะ